สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกคนเลยนะครับ มาพอมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องชากับจ้องตาปู Channel ตาปู Channel มากินขนมจีนกันมากินขนมจีนดังไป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 ขนมจีนขนมจีนสูตรชาววังขนมจีนสูตรปูเป้ปูเป้นะพัทลุง <laughs> ก็บอกอร่อยจริงไม่อิงนิยายทำไมถึงอร่อยไหมจ๊ะไปซื้อมาจ้า <laughs> ว้ายผักหนึ่งกะละมัง <laughs> แม่ค้ามองแล้วมองอีกอีปูเป้หยิบผัก <laughs> ก็หยิบตามใจชอบก็เลยหยิบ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 มาเลยจ้า no care no สนบอกแม่ค้าหยิบเลยจ้ะพี่จับตามสบายเลยนะจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าพี่หยิบตามสบายเลยก็เลยหยิบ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 อร่อยอร่อยหมดทุกอย่างนี่คือพริกพริกก็ดีพริกดีตัวหอกกับต้มตัวหอกว้าตาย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 อันนี้แต่ว่านี่ลูกใบลูกมาลานี่เจอมานะลูกมาลากินกไปเจอเตโลตัสมาไปโลตัสมาแป๊บหนึ่งกับแหวนโลตัสแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเองเนี่ยเราพักได้ก่อนพักได้ก่อนกินนะกินกินมามาครับบอกเจ้านี้เจ้าแรกติดเจอไรรวมติดเจอได้แล้วพอพวกก็อยู่รอเลยพวกซักลายเนี่ยเฮ้ยแม่พวกซักลายเต็มตัวเลยตึงก็จอบสเปคตึงเลยเจอมันมีโทรศัพท์เจ้าน้ำจีนติดเจอปะว่า <laughs> ติดเจอปะว่าพวกก็อยู่ล้อกันใช่ไหมพวกก็อยู่ล้อตึงเมกาก็ช่วยเมกาก็โอเคนะตึงเลยเจอก็เลยเจอน้ำจีนจิ้มได้ก่อนนะตัวนี้เอาพิเศษนะครับนะเอาพิเศษเอาพิเศษตีนไก่เอาพิเศษตีนเอาพิเศษตีนไก่กินตีนไก่ก็ว่าเน้นตีนปูเป้เน้นตีนบอกปูเป้จ่อออกออกล้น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 บอกปูเป้จอบตีนครับผมเน้นตีนนะตีนไก่ตีนไก่กิโลร้อยนี่ก็เดี๋ยวปักอะไรนะปักแต่ไปจ้าก็เดี๋ยวไปปักอะไรก็รู้ไม่รู้จักปักอะไรนะแต่กินเป็นเป้อันนี้อะไรนะหยอดอะไรอ่ะแกงในจำร้อยนึกไม่ออกหายลืมเด็ดพริกพริกปลีดิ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 ปลีกัวดิปลีกัวดิเปลือกพวกน้องเออนี่ลูกแตงลูกแตงนี่ก็ขุนเติบแล้ว <laughs> มาจิ้มเลยกินได้ก็กินเจอมาช่องจุดจ้าปลอยากเหนื่อยก็ใจแม่ก็มาเหนื่อยครับผมมันเข้าใจมาก็มาเหนื่อยคุณก็ใจคำว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะเหนื่อยแปลว่าหิวอะหิวแบบตาสั่นตาลายสั่นนะจริงๆมั้ง ดีปลีดีปลีดีปลี อืม อืม เงอะ อืม อันนี้ก็มาลาเหมือนกันแต่ไม่รู้มาลาอะไร มาลาที่ไม่กลมลูกใหญ่ๆลูกยาวๆหรือมาลาอะไรอ่ะ มีต่างตีน มีต่างเลือด มีต่างลูกกิน มีลูกกิน เลือด อืม ยิบ แม่ค้าอะไรนะ <laughs> แม่ค้ามองหน้าหยิบปัก เขาถามว่า พี่คะพี่คะ กินนี่หรือกลับบ้านอ๋อพี่ซื้อกลับบ้านจ้ะน้องพิเศษ อืม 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 นอน หยิบเลย อืม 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 อันนี้ก็เรียกปักอะไรอ่ะ หอมๆอ่ะ เลยยี่ยาเหรอ เลยไปเลย
แล้วตรงนี้เองต้องบอกว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เองเนี่ยที่คิดค้นคิดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการเริ่ม เรียกอะไร prototype หรือใช้ prototype ขึ้นมา ทดลองใช้ ก็คือต้องพัฒนาขึ้นมาก่อน เพราะฉะนั้นทำให้สำเร็จทดลองใช้แล้วปรากฏเป็นผลสำเร็จมีผลกำไรผลประกอบการที่ออกมาดีใช่ไหมฮะกลับมาใหม่เป็น product เป็นการใช้ ก็ต้องลองดูกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชาวครับคุณบอยครับธุรกิจที่นำมาเสนอกับท่านวันนี้คือ
อืม โดน นมใส่ทราย ห่านอยู่ทึบ
ค่ะ
อืม หวาน ฝนตก อืม อืม อืมแก่ จะแก่แล้วอ่ะ กิน อืม อืม นึกออกแล้วปักกะเจ็ด <laughs> อีปวก อีปวกเป๊ะ ปักกะเจดที่ว่าแกงส้ม <laughs> พูดมากอย่างเงี้ย เดี๋ยวสักลา
แล้วตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ
อืม อืม กี่ปีมันไม่เป็ด อืม
แล้วมีลูกค้าไหมครับ เป็นยังไงบ้างใช้เยอะแค่ไหนตอนนี้
ใบนี้ก็ไว้ใส่กับ พวกลาบใช่ไหม อืมหอม
Business model มันคือยังไงฮะ2 ล้านเราได้เท่าไหร่
อืม
790 บาท
ละลายในปากเลยเรื่องจริง อืม
คือ
อืม
แต่ก็มีทำเพื่อ mass ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับผม
มะระอ่อม
หรือว่าเฉพาะแค่แบบเป็นพรีเมียมเท่านั้นครับ ครับผม ครับ
ตีน ใจกินตีนมาแล้ว อีบุญฝนมาแล้ว อีดาว น้องจุ่มพี่น้อย
Specialize อันนั้นมันก็อยู่ใน Hop Express ถูกไหม
ชุดละ40 บาท แต่ว่าเอาพิเศษ เอาพักมากระมัง <laughs>
โดยที่ใช้ wallet
เมกาเลยนะ ตั้งแต่ กำลัง ปักจิตเอง เราก็เลยเต็มตี แต่ว่าถ้าปักเมกาหยิบมานั้น ก็จะมาไม่อยากเจอ เราจะกินพัก เราก็จะออกมา เยอะเลยอ่ะ
แล้วหายังไงอะครับคน
คลิปนี้โอเคนะครับเดี๋ยวกินต่อร้อยหมากเลยการ้อยหมากเลยกา
เราเลือกคนเราเลือก
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาปูนะครับกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ถ้าเป็นได้ก็กดแชร์ผู้จับตาปูด้วยนะครับต้องตาปู Channel เดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวจะไปแตะจะไปกดตีนเลยไปกดตีนไปกดตีน <laughs> ขอบพระคุณทุกคนครับทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กับช่องตาปู Channel มาเมงมาลองมาเลงมาเลงมา <laughs> อะไรนะน้องอะไรนะ น้องนางลิมาลิงมาเลงมาเลงมาลิงมาเลงมาลองกองเกงมาลองกองเกง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อดูให้จบคลิปด้วยนะครับเน้นย้ำว่าขอดูให้จบคลิปนะครับดูให้จบคลิปขอบพระคุณอย่างสูงครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ร้อยร้อยแรงร้อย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 